ว่าบักสำเมา
ป้ายมันมั่วเลยครับ
อย่าให้ผัวเจ้าหู
แล้วว่าไฟก่อน
ในนามของผู้บ่าวเก่า หันเป็นจังเบา ไอ้นี้ก็ดีใจนำผู้สาวเก่าเฮาเอ้ย คนเคยหากันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์ น้ำเจ้าอำลำอำลำยังอยู่น้อ ลืมอายละบ่แยบเอ่ย ยังสิพอจำหัวหน้าผู้เฒ่าคนนี้ได้ บ่ ขันเป็นเจ้า แต่งงานบ้านนี้คือสิมานทองใหญ่ ขออนุญาตโซเชียลนะครับ
มาแล้วมาเลย
จิบนำชาตินิดนึง ขอบคุณหัวหน้าเสียงป่นกุ้งที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผม
ตั้งแต่เช้า
คุณพี่สุบรรณนะครับ เป็นส่วนของทีมงานปาแดดนคร
ไอ้
อ่า
อย่าฟังครับแต่เพลงก่อนครับ ตอนที่ทำงานเสร็จหรือยังบอกน้องผู้กันกลับบ้านหน่อย
ขันแม่นเจ้า แต่งงาน
บอกน้องผู้กันกลับบ้านหน่อยไหม
มันเมืองก่อนอยู่เขาไม่ได้อยู่นี่เลยอ่ะ
ไปกับปีใหม่แล้ว
ผมมีครับมันไม่อยู่นี่แล้ว
ไปกับปีใหม่แล้ว
เจ้าหู ในนามของผู้บ่าวเก่า หันเป็นจังเบา ไอ้นี่ก็ดีใจนำผู้สาวเก่าเฮาเอ้ย คนเคยรักกันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์ นำเจ้าอำลำอำลำ เฮ็ดหยังอยู่น้อ ลืมอายละบ่ก่อนคำยังสิพอ ทุกทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับผมเป็นการ เลี้ยง เลี้ยงวาคู่ตุ้มพ่อพี่น้องที่อบอุ่นครับ คณะกองยาว พระคเนศสาเกตนครส่งปัจจัยมาช่วย คณะกองยาวนครปนกุ้ง ที่ใช้ YouTube Premium คณะเสียงปนกุ้งนำทีมโดยพี่ขมนะครับหรือหัวหน้าสุบรรณนะครับผม ทีมงานพรพระเจ้าหมูทิพย์หัวหน้าการนะครับผม มาร่วมจอยในวันนี้
บ่แม่นหัวหน้าเต๋าบ่
หลังจากนี้หลังจากเข้าเมียนค่ายแล้วเป็นการ
บ่แม่นหัวหน้าเต๋า
enjoy นะครับผม relax
พระเจ้าพุทธิบ่แม่นหัวหน้าเต๋าบ่
พระเจ้าคุณที่มีหัวหน้าเตาครับ
ออกไลฟ์สดนะครับ
เย็นปักอีหยังเกี่ยวกับทางนี้
หัวหน้า
ไลฟ์สด YouTube บ่มีผู้เบิ่ง
หัวหน้าทีมครับผมเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้า ครับผมหัวหน้าน้อยเป็นหัวหน้าการครับ
บ่มี
ตอนนี้ก็รับรองแขกโดยหัวหน้าอ้ำส่วนหัวหน้าอื่นเมานะครับ
อ๋อหมายถึงสะพาย เออมันก็บอกว่าสะพายมันเกี่ยวปักปักปักหามันอย่าง เอามึง
อืม
ว้า
โอ้ใครวะ
เก่งว่ะแม่มือนี่มันคือเก่งแท้
ไอ้ ไอ้แฮมเอาเลยเอาเลย
เยี่ยมกูเด้อ
คณะกองยาว
บ่ได้บ่ได้คุณสูเสียเปรียบกูเสียเปรียบกูหลาย
รุ่นมึงต้องผู้ใด
ฮะ
มึงต้องผู้ใด
มึงต้องกับบักเซ่นั่น
สุซี่กันเตี๋ย
แม่นบักโอ้ยบักเซ่เสียเปรียบกูอยู่หน่อยนึง
ก็บางอย่างทีเดียว
เอานี่เสียปัง ไอ้นี่
ไอพี่พี่กิวคิดว่ารู้ว่า เปรี้ยว โอเคหน่อยนึง
เนี่ยพอเอามาวงจรกูมาเล่นกับเหยียบกูแตกได้ไหมมันยังใส่ได้อยู่ด้วยเนี่ย
กระซัง
กูเด้งเด้อครับ เอากูเย็ดมันหนีแล้ว
เสียไป
กระซังเพื่อคิดว่าจั่งใดกระซังบ่ได้กินนำ
มันหลายเกิน